อ่ารังสิมันต์โรมอ่ะ ก็ที่ไปอ่า ไปหาว่าอ่ารัฐมนตรีธรรมนัสมีเอี่ยวกับเบนสมิธอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ทำเกี่ยวกับสแกมเมอร์ทำเกี่ยวกับเรื่องเงินสีเทาโอ้โหเละเทะเลยฮะตอนนี้ นะครับแล้วก็ท่านอ่าคุณธรรมนัสก็บอกออกมาตอบโต้กันแบบมันเลยฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะแต่ไปเจอกันที่พะเยา เดี๋ยวไปสถานีต่อไปที่พะเยา ก็บอกเลยไงครับ วันนี้เนี่ย ถ้าไม่มีข้อมูลหรือไม่มีอะไรอย่าพูดพล่อยๆนะ นะครับผมบอกให้แล้ววันนี้คุณจะใครจะเล่นปาหี่ผมไม่รู้ แต่ในรังสิมันต์โรมเนี่ยรู้สึกวันนี้เขาอวดเก่งเยอะ อวดเก่งขึ้นมาก เขาสามารถเขาคิดว่าไม่มีใครแตะเขาได้ แต่ผมอยากให้เร่งนะ สี่สิบสี่สสเนี่ยฮะสี่สิบสี่ที่ล้มล้างการปกครองอยากให้ปปชออกเร็วๆหน่อยนะฮะ ผมจะได้ดูว่าไอ้คนพวกนี้จะได้หายปากห้าวแต่ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะจริงเท็จอะไรระหว่างกรณีของรังสิมันต์โรมกับคุณธรรมนัส
เขาเป็นคนไปฟ้อง
แต่ก็บอก พูดลอยๆเจตนาจะไปบอกว่าธรรมเนียมประเพณีของรัฐมนตรีดิจิตอลเขาทำกันยังไงผมไม่ทราบแต่ผมเมื่อก่อนเข้ามามีคนจ้างผม จะคิดว่าให้คนอื่นเขามองดูว่าแต่ก่อนเขาคงจ้างรัฐมนตรีคนเดิม ซึ่งบางคนมาถกมาเถียงกันเขาพูดรัฐมนตรีรัฐบาลเก่านู้นหรือเปล่าบอกไม่ใช่เขาพูดรัฐมนตรีคนที่ผ่านมา ถ้าคนที่ผ่านมาก็ใครครับก็เป็นพี่ประเสริฐจันทรรวงทองเอ้ยคุณประเสริฐใช่ไหม
จันทรรวงทอง
อ่าพี่ประเสริฐเป็นรัฐมนตรีซึ่งจริงๆแล้วถ้าเจตนาแบบนั้นก็คุณก็บอกแล้วมันก็เหมือนกันครับคนปากพร่อย สี่สิบล้านมาแล้ววันนี้เงียบไม่ได้นะฮะ นะครับเงียบไม่ได้ครับ <coughs> คุณจะเอามาพูดในสภาแบบนี้ นะมันตอนนี้มันประดังกันเข้ามากับพรรคภูมิใจไทยเต็มไปหมด เหมือนมาสองวันวันเกิดใครไม่ทราบน้ำท่วมจะตายหงตายหาครับเราไปกอดกันฉลองวันเกิดร้องเพลงกันมีความสุขสนุกสนานพอมาวันนี้เริ่มปฏิบัติหน้าที่ทำงานทำเป็นผมสั่งแล้วสั่งแล้วครับสั่งไปดูหน่วยงานนี้เข้าไปดูใครจะเยียวยาเดี๋ยวผมจะอย่างงู้นเดี๋ยวผมนี้ไอ้เหี้ยในบัวหายล้อมครอบแต่เขาร้องไห้กันมาหลายวันแล้ว สุดท้ายครับ ถ้าอดีตนายกแพทองธารลงไปกับท่านอดีตนายกเศรษฐาของเพื่อไทยลงพื้นที่กันหมด นะครับ
สองอดีตนายก
นะสองอดีตนายกของเราหรือเอากันว่าเป็นนายกกันแล้วกันแต่ก็โดนด้วยอ่าเขาเรียกว่าโดนอ่าเขาเรียกว่า องค์กรอิสระครับก็จัดตกเก้าอี้ไปหมด
แล้วนายกปัจจุบัน
นะ แล้วนายกปัจจุบันทำอะไรครับไปฉลองกัน มีความสุข เห็นไหมครับแล้ววันนี้วันจันทร์ปฏิบัติหน้าที่ออกบ้านเรามีทำงานกันอ๋อตามราชการนะหยุดเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ทำงาน แล้วก็มาบอกเยียวยาเดี๋ยวเราเยียวยาให้หมดใครก็พูดได้ แทนที่คุณจะลงไปดูพี่น้องที่เขาน้ำท่วมกันเปล่าฮะก็ไปดูลูกพี่ วันสำคัญของลูกพี่ ไม่ไม่ไม่ใช่ฮะ นี่ถ้าเป็นรัฐบาลคุณแพทองธารอุ๊งอิ๊งป่านนี้ครับสื่อแม่งไม่แบะแดกแบบนี้แล้วครับสื่ออยากหลักทั้งหลายป่านนี้แม่งโจมตีแหลกแหลกลานแล้วแต่วันนี้สื่อกำลังนั่งแดกกล้วยกันอยู่
The groups that we're dealing with now.
นะคะ สื่อหลักๆก็ชอบแดกกล้วยไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่งเห่ากันไม่ได้แล้วฮะ โอ้ยบางคนนี่โผล่ไปถึงนู่นนะครับวันกงวันเกิดคนนู้นคนนี้ไปเสนอหน้ากันเอาเถอะครับ ก็เหี้ยมันไม่มันไม่พินาศตอนนี้จะพินาศตอนไหนแล้ว ไอ้เหี้ยกรรมการแม่งเป็นซะเองเชิดดำเป็นเป็นเหตุนะ แล้ววันนี้ป่วยดิไอสัตว์ว่าว่าอะไรจะติดคุกเอาอะสิ เพราะวันนี้บรรดาสวที่เขาไม่มีการทุจริตสวที่เขาบริสุทธิ์เขาก็ไปยื่นฟ้องยื่นตรวจสอบกกตไม่ทำอะไรกันเลย นั่งแบะแดกรอฟังคำสั่งจากแถวเขากระโดง เป็นไง ประเทศไทยครับแล้วอย่างนี้เจริญไหมครับ รอคำสั่งจากเขากระโดง รอคำสั่งจากสนาม แข่งรถหรือเปล่า ตกลงกันไปย้ายเลยครับย้ายคณะครม.เข้าไปที่สนามแข่งรถสนามฟุตบอลไปเลยไม่ดีกว่าเหรอมันจะได้เอาให้สมเหตุผลเออไปประชุมกันตรงนั้นนะ ผมไม่ได้พูดประมาทใครนะเขาเรียกว่าเปรียบเทียบเปรียบเปยมั่ง ผมนี่นี่บอกเลยครับพี่น้องประชาชนเดือดร้อนน้ำท่วมมันเนี่ยเดือดร้อนกันเต็มไปหมด แต่แปลกฮะรัฐบาลของเสี่ยหนูไม่เอาเลยครับอนุทินเงียบเฉยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ กรณีชายแดนก็พิพาทของชายแดนของเราเหมือนกัน วันที่สิบเนี่ยใกล้ๆวันแล้วเนี่ยที่เขาจะไปขับไล่ออกเนี่ยเขาจะผลักดันให้คนคนเขมรที่เข้ามาบุกในประเทศไทยออกไปดันมีหน้ามาบอกเราก็ต้องชะลอเพื่อมนุษยธรรมตกลงมึงเขมรน้อยอ่ะ มึงเป็นนายกของเขมรหรือเป็นนายกของไทยฮะ แล้วถามว่าอยู่ดีๆจะต้องไปเจรจาที่กัมพูชาผมไปหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยที่ประเทศมันน่ะ มึงจะไปทำเหี้ยอะไร และเออาร์เออาร์กัมพูชาไปไปฟ้องมาเลฟ้องก็โทมาเลเขาเป็นแค่ผู้นำอาเซียน เขาก็บอกแล้วว่าจะไปฟ้องเขาเขาก็ช่วยอะไรไม่ได้นอกจากสองประเทศคุยกันแล้ววันนี้มันคุยกันรู้เรื่องไหม ไอ้ฮุนเซนนะพญาละแวกเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ยิ่งไปใหญ่เลยไอ้สัตว์ วันนี้เนี่ยแหมปกปิดตัวเองก็ไม่มีจะแดกกันแล้วนี่ พยายามวันนี้เขาก็ต้องบีบนี่ครับ บอกแล้วไอ้ฮุนเซนหรือไอ้พญาละแวกก็พยายามบีบไอ้เขมรน้อย ส่วนไอ้เขมรน้อยวันนี้ก็กูไม่รู้จะตะล่อมไปไหนกูจะกระล่อนถอยไปไหนจะหมุนไปไหน แต่วันนี้บอกครับนายกประเทศไทยเป็นอะไรครับดันไปบอกว่ามนุษยธรรม คำว่ามนุษยธรรมอ่ะจริงๆมันต้องประเทศไอ้เขมรมันต้องบอกมนุษยธรรมหลักกับของประเทศไทย เพราะอะไรเพราะมันยิงระเบิดเข้ามามันเป็นคนหาเรื่องเรา คนไทยไม่มีใครหรอกครับที่เขาอยู่ดีๆแล้วจะไปกระทืบเขมร ทหารเราเนี่ยเจ้าหน้าที่เราตำรวจตระเวนชายแดนไม่ว่าจะเป็นเสือพรานผมเรียกเสือพรานนะแต่ก่อนน่ะชุดดำอ่ะ อ่าเขาเรียกอะไรนะ อาสาอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ทหารพรานน่ะ ใช่ไหม
ทหารพราน
เออ เขาว่าถ้าไม่มีรับคำสั่งเขาไม่มีการหรอกครับยิงโดยพละการหรือการไปทำร้ายใคร
The dangerous group
ใช้ความรุนแรงแต่วันนี้งงฮะ
we're dealing with now.
นายกไทยพอได้มันมาปั๊บก็เล่นบอกเลยครับอนุทินบอกเลยว่าเรามีมนุษยธรรม เขามีทั้งลูกเด็กคนแก่แล้วไปเกี่ยวเหี้ยอะไรเราก็ไล่แม่งแม่วุนเซนมารับผิดชอบสิ เวลาคนไทยตายห่ามึงไม่สะทกสะท้านไงวะ ทหารหารเราไปเหยียบกับระเบิดขาขาดมึงไม่เห็นนะวะ แม่งจะเข้าแก๊ปแล้วเวลาเขาบอกให้ตัดไฟตัดในกูไม่กล้าตัดกูเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเวลาจะตัดทีต้องมีการคอนเทนต์ห้าสี่สามสองหนึ่งแก๊ป แล้วแม่งตัดจริงเปล่าแล้วครับนายกแพทองธารตัดหมดแล้ว โถไอ้หัวกลวย
ตอนนี้ก็เป็นแบบ
เออ
เอาละสิ
ก็บอกแล้วไงพอวันนั้นก็บุกไปแล้วครับไปต้องไปที่แนวตะเข็บต้องไปที่อ่าสุรินทร์บุรีรัมย์ก่อนเขาจะไม่ขึ้นไปไหนล่ะครับใครจะเป็นไงช่างแม่มัน กูต้องไปหาลูกพี่กูก่อน นะครับแล้ววันนี้ก็บอกครับผมดูเอาก็แล้วกันจะให้สังคมเขาดู ว่ากรณีขยะปรินาก็ไปแล้วใครที่ลุกที่ก็ไปแล้วจะดูเขาก็โดงเนี่ยแหละฮะ ทำไมฮะใหญ่เห็นก็บอกว่าใหญ่กันเหลือเกินเบอร์แข็งปึกใครอยากได้ก็เข้ามาเอาที่กูดิมาเข้ามาโอ้โหใหญ่จริงๆนะครับใหญ่แบบเจ้าพ่อ ทำตัวใหญ่ครับฟ้าใหญ่ครับแผ่นดินผมจะบอกให้นะพูดกันเอาง่ายๆครับว่าศาลฎีกาท่านว่าไง แค่นั้น แล้ววันนี้นะมันชัดเจนแล้วครับมันต้องเอาหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นที่ดินเนี่ยมาเกี่ยวกับกรมป่าไม้เกี่ยวกับอ่า ทรัพยากรธรณีใช่ไหมฮะทางกรมป่าไม้เขาชัดเจนอยู่แล้วครับว่าเขามีแผนที่ยังไงยังไงแล้วถามครับ ที่มาที่ไปของตระกูลชิดชอบเนี่ย คุณได้มายังไงครับ แล้วออกกันโดยไม่ถูกต้องอยู่แล้วเพราะศาลเขาก็สั่งแล้วศาลฎีกาเขาก็บอกแล้วต้องให้คืนไปที่รถไฟ แต่วันนี้ใครไปพลิกฮะไปพลิกประเด็นไปพลิกก็กฎหมายไปทำกันไปไปมามาไปบอกว่าการรถไฟไปบุกรุกที่ของประชาชนอ้าว แล้ววันนี้ผมถามว่าถ้าเป็นที่ของไม่ใช่ตระกูลชิดชอบเนี่ย ก็คนอื่นมีสิทธิ์จะเข้าไปไหมล่ะครับแต่ผมเห็นก็บอกใครแน่จริงก็เอามาทวงคืนเนี่ยมึงเข้ามา ผมถามว่าคุณมีที่ของคุณตั้งห้าพันกว่าไร่ในตรงนั้นได้อย่างไร ถามง่ายนี้ก็ตอบไม่ได้แล้วไปกว้านซื้อเข้ามาเนื่องจากมีนอมินีเป็นประชาชน แล้วก็ไปออกโฉนดโดยมิชอบกันจริงหรือเปล่า แค่นี้เอง ไม่ต้องไปนั่งถกเถียงแล้วครับแม่งผิดเต็มประตูอยู่แล้ว แต่ถ้านิสัยคนมันหน้าด้านแม่งก็จะบอกเป็นของกูของกู มึงจะเอามาจากไหนครับที่ตรงนั้นนะเอามาจากไหน เขาทั้งลูกเป็นของมึงได้อย่างไร แค่นี้มันก็เห็นกันชัดๆแล้วหรอครับ เห็นไหมฮะวันนี้เราเอากันแค่นี้พอแล้วก็ไม่ต้องไปนะเรามองกันแค่นี้ก็บอกไม่ต้องต่อความยาวสาวความยืดแล้วมันชัดเจนอยู่แล้ว
The
ปรินา ไกรคุปยังติดคุก
groups that we're dealing with now.
แค่ลุกที่พบทไปสร้างแล้วไปไปไปเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่เลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่สุดท้ายก็ศาลสั่งมาแบบนี้โดนแล้ว แต่ไอ้นี่ยื้อมาเพราะตัวเองไงเป็นนักการเมือง นะเป็น เป็นผู้มีอำนาจเป็นรัฐบาลบ้างเป็นไอ้นี่บ้างหักหลังเขาบ้างอ่า นี่ไงครับ แล้ววันนี้จะให้ใครครับจะมองโอ้โหคนดีเหรอฮะโอ้มาเฟียฮะคุมฮะ ทั้งหมดนะฮะคุมหมด จะกินรวบหมดเลย ไม่ว่าหัวสวก็มีชื่ออยู่ เขากระโดงก็มีชื่ออยู่หัวสวก็มีชื่ออยู่ อย่างเรื่องสวเนี่ย เขาเห็นกันชัดๆว่ามึงหัวกันมึงกี้โกงมึงแม่งยังตะแบงยังหน้าด้านไอสัตว์เอ้ย นี่พูดกันจริงๆ